สวัสดีค่ะ เช้านี้ที่เส้นทางเขาค้อเพชรบูรณ์ค่ะ วันนี้มาสัมผัสบรรยากาศกับช่อง pen จิตสัมผัสนะคะ พาชมวิวธรรมชาติสวยๆค่ะ ตามไปชมเลยนะคะ บรรยากาศยามเช้า หมอกเยอะมากเลยนะคะ วิวสวยมากๆเลยค่ะ บรรยากาศดีสดชื่นค่ะ เพชรบูรณ์ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ